ครับ นี่กับผมหนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้เราก็จะมาอัปเดตหน้างานให้ทุกคนได้ดูนะครับ ช่วงกลางวันไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับผม เราจะทำงาน ก็เลยจะมาอัปเดตหน้างาน ตอนเย็นๆครับ ไปชมกันครับ ครับผมนี่ครับหน้างานของเรา เราก็ได้ตั้งเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ยกกันครับสองคน แล้วก็ขึ้นขอสองไว้เป็นที่เรียบร้อย เสาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะฮะ เสามีปัญหานิดหน่อย เสาไม่ได้แบบ แต่ไม่บอกหรอกครับว่า ออกจากร้านไหน หน้างานของเราก็จะประมาณนี้ครับ ทำกันสองคนครับกับอาจารย์เต๋า ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ยกเสาสองคน เสาหน้า13ครับ เสาหน้า13 9ต้น3เมตร50ครับผม ก็อีก3ต้นข้างหน้า อีก3ต้นข้างหน้า3เมตรครับผม บรรยากาศยามเย็นๆครับผม พอดีเลิกงานพอดีครับ ก็เลยพักผ่อนก่อนกลับบ้าน แล้วก็เก็บอุปกรณ์ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ครับ บรรยากาศก็แดดร่มลมตกครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็แดดร่มลมตก บรรยากาศดีมาก บ้านทั้งหมด12เสานะฮะ ตอนขุดหลุมก็ ดูเหมือนไม่ใหญ่นะครับ แต่พอ ตั้งเสาขึ้น รู้สึกว่าใหญ่มาก ครับผมกินอยู่
มันเมื่อยอยู่ <laughs> กินบ่ได้มันเมื่อย
<laughs>
ครับ
กินอยู่ ส่วนมากสิจอบยามไส้ด้วย
ยามบ่ได้เด้ ซ่อนอยู่ในนั้น
เออ
แต่ว่าเขาเจ้าถือนะเขาเจ้าบ่ให้เจ้าของบ้านยามเด้
อืม
เรื่องจริงนะตัวนี้ ถือดี เขาไว้ให้สร้างยาม
เออจอบยามไส้อยู่ ตีตีอย่างเดียวก็ใส่หน่อยใช่ไหม
2,000เลย โอ้ยช่วงอยู่โกดังเขาเลิกใส่2,000อยู่ดิ
อืม
แต่ว่าไส้เพิ่น6 เมตรอยู่เทิงพุ่น
เอาละ ใคร
6 เมตรจังได๋กูก็แบกข้างหลังมาต่อ
ใครตัวบ่ว่าเสาท่าน้ำมัน <laughs> อยากได้ปีนเอาดิ
เอาทั้งหลานมาต่อเลยแล้วยาม
บ่ต้องใส่ทั้งลาดวะ อยากได้แบบปีนเอา <laughs> เอาน้ำมันมาชโลมห้อง ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ